สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ นางจะชวนเพื่อนๆค่ะ มาปลูก มาแซะหน่อ ดอกมากาแล็ตค่ะ แล้วก็ปลูกไปเลยค่ะ ปลูกในกระถางเดียวกันนี่แหละค่ะ อันนี้ยาวเชียวค่ะ ลงไปเลยค่ะ ปลูกไปเลย อยากได้อีก เนื่องจากเขายังเล็กอยู่ค่ะ วันนี้ก็ได้แค่สามหน่อก่อนค่ะ นางยังไม่กล้านะคะ เดี๋ยวให้เขาโตหน่อยค่ะ เขาก็มีอยู่เต็มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่เขายังเล็กอยู่ค่ะ นางอยากเดี๋ยวให้หน่อเขาแข็งแรงนะคะ แล้วเราก็จะมาแซะกันอีกค่ะ เอาฟางใส่ค่ะ เขาจะได้ไม่ร้อนมากนะคะ จะได้เก็บความชุ่มชื้นได้ค่ะ รดน้ำเลย ติดนะคะ ขอให้ติดค่ะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าเราศีลเสมอกัน เราคงได้ติดตามกันนะคะ สิ่งไหนออกดอกไหนบ้านนางปลูกอะไร นางก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะ รักเพื่อนๆค่ะ